มาถึงช่วงนี้ผมอยากจะพูดถึงแขกรับเชิญคนต่อไปครับดีเจมะตูม ดีเจมะตูมหลายคนอาจจะรู้จักชื่อของเขาแต่บางคนอาจจะไม่คุ้นเคย WOODY ขอเท้าความนิดหนึ่งครับดีเจมะตูมจะได้ฉายาว่าเป็นดีเจฝีปากร้ายใจคุณธรรม ซึ่งตอนนี้เขาเริ่มมีผลงานอื่นๆในวงการครับไม่ว่าจะเป็นงานพิธีกรงานละครงานเดินแบบ และยิ่งเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้นครับเมื่อน้องสาวแท้ๆน้องใบตองสามารถคว้ารางวัลรองอันดับหนึ่งจากการประกวด Germany's Next Top Model สองพันสิบห้า มะตูมจึงเป็นตัวแทนของน้องสาวในการสัมภาษณ์ตามสื่อต่างๆและนั่นแหละครับคือครั้งแรกที่ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับดีเจมะตูมเมื่อน้องสาวของเขาเป็นข่าวเมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมาครับแต่ที่ผมเชิญมะตูมมาพูดคุยในค่ำคืนนี้ที่โรงแรมฮิลตันสุขุมวิทไม่ใช่เรื่องน้องสาวของเขาครับ แต่เป็นเรื่องความรักแบบชายรักชายของดีเจมะตูม ที่ผมเพิ่งมีโอกาสได้รับรู้เรื่องราวจากกุ๊บกิ๊บแหละครับ เป็นอะไร เป็นอะไร
ผมเป็นคนพูดไม่เก่งครับ
ตัวแข็งแล้วเนี่ย
ไม่สบายสบายคิดซะว่าอยู่บ้านกันสองคนสามคนแล้วก็ทีมงานเนี่ยเป็นหมาแมวแล้วก็ไฟเนี่ยก็มโนขึ้นมาเอง
นั่งคุยกับพี่คนหนึ่ง ไฮ
โน
เนาะ ในคืนนี้เรื่องราวที่คุณจะได้ฟังนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องราวของความรัก ที่จะสุดยอดที่สุดในปีสองห้าห้าแปด ผมการันตีคุณผู้ชมเลย กุ๊บกิ๊บเล่าให้วู้ดดี้ฟังครับเกี่ยวกับความรักของดีเจมะตูมและแฟนหนุ่มของเขาจนทำให้ผมอึ้ง อึ้งถึงขั้นที่ว่าผม ต้องเรียกทั้งคู่มาออกรายการเราในค่ำคืนนี้ครับ เจอกันได้ไง
ตูมอยู่ต่างประเทศครับตูมอยู่เยอรมันเราก็เหมือนว่าเป็นดีเจไอดีเจที่ว่าเนี่ยไม่ใช่เป็นดีเจตามคลื่นหรืออะไรเป็นดีเจออนไลน์ครับผมพอเป็นดีเจปุ๊บเราก็แบบว่าจัดรายการไปปุ๊บปุ๊บแล้วเราก็แบบมาเจอพี่เขาเขาเล่นอยู่เขาอยู่ที่ไทยนะตอนนั้น
ครับ อืม ครับ
แล้วเราอยู่ที่เยอรมัน
เออ
ประโยคแรกที่ผมพูดกับเขาคือแต่งงานกันนะ
แต่งงานกันนะใช่นี่คือประโยคแรก
อ๋อเดี๋ยวนี้เขาจีบกันอย่างนี้เหรอ
มันไม่เหมือนคนอื่นนะพี่วูดดี้ส่วนใหญ่คนจะจีบเราก็ต้องแบบสวัสดีครับชื่ออะไรครับเรียนไหนทำอะไรอยู่กับคนมีพี่น้องไหมอายุเท่าไหร่อยสสนนนี่คือส่วนใหญ่แต่อยู่ๆผู้ชายคนนี้เดินมา
เออ เออ อ่า
แต่งงานกับผมนะครับเราก็ต้องหยุดอ่านเฮ้ยแปลกอะอะไรอยู่ๆมาขอแต่งงาน
อืม อ่า หลังจากที่คุยกันออนไลน์เริ่มเจอกันครั้งแรกตอนไหน
อืม หนึ่งปีผ่านไปครับ
เจอที่ไหนฮะ
เมืองไทยครับเขาส่งตั๋วมาให้ตูม
คุณบิน
ไม่บินมาเองไม่ลงทุนอะไรทั้งนั้น
อื ม
ผู้ชายทนไม่ไหวแล้วอยากต้องเจอให้ได้ก็เลยส่งตั๋วมาให้เรามาหาเขาที่เมืองไทย
กลับมาเพื่อเจอเลย
ขอแม่มายี่สิบวัน
บอกแม่ว่า
แม่หนูอยากมาหาผู้ชาย
แม่ว่า
ไปเถอะ
และที่บ้านตอนที่จีบกัน
ไม่ให้ ครับ
เขาทราบไหม
ไม่รู้เรื่องเลยครับ
คือเพื่อนเพื่อนก็ไม่บอก
บอกเพื่อนครับ feedback ที่กลับมาก็ไม่ดีครับ
ใช่ไหมฮะ
เพื่อนเลิกคบเราหลายคนมาก จนเราต้องเลือกครับว่าระหว่างสังคมเพื่อนกับเขาเราจะเลือกใคร
เขาบอกว่าอะไรครับที่เขาเขารับไม่ได้
โกหกทำไมอะไรเงี้ยครับว่าเป็นแบบนี้แล้วโกหกทำไมผมก็บอกผมไม่ได้เป็นแต่ผมรู้สึก
ดีกับคนนี้
รู้สึกกับคนนี้คนเดียว
เออ
ครับผมไม่ผมไม่ได้รู้สึกกับคนอื่น
ครับ
ผมรู้สึกผมก็ไม่เข้าใจเหมือนเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง ผมไม่เคยมีแฟนเป็นแบบนี้มาก่อนผมรู้แต่ว่าผมอยู่กับเขาแล้วผมมีความสุข
เออ
แล้วเป็นความสุขที่ไม่ได้มีเรื่องเอ่อเรื่องข่าวอะไรมาเกี่ยวข้อง
ครับ
มันมีความสุขที่จะอยู่ด้วยกันได้คุยกันได้มองหน้ากันวันนี้เราตื่นมาเราเจอเขาเรามีความสุขเนาะอย่างเงี้ยครับวันนี้เราก่อนนอนเราก็ได้เห็นเขาเราก็มีความสุขเนาะ
อืม
ชีวิตมันเหมือนกับว่าผมทำงานผมอยู่กับพ่อกับแม่ดูแลพ่อแม่ดีแล้วแล้วผมก็มาดูแลเขาด้วยผมรู้สึกผมสมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว
อืม
มงลง
ฟังฟังแล้วผมอิจฉาคุณนะมีแฟนที่เทิดทูนคุณขนาดเนี้ยเนาะใช่ไหม
ใช่มันหายากแล้วแบบมันในหมู่
ทั้งๆที่คุณเป็นคนที่เที่ยวเตร่ นะฮะเป็นคนที่แบบเอาแต่ใจ
ใช่ ทุกอย่างที่เป็นเขาตูมคือตรงกันข้ามถ้าพี่เขาเป็นขาวตูมเป็นดำ
ถามนิดนึงคุณจะอยู่ต่อเพราะอะไรทำไมยังอยู่ต่อ
ยกตัวอย่างว่าเขาไปเที่ยวใช่ไหมครับ
ครับ
เขาไปเที่ยวแต่เขาก็กลับบ้าน
อืม
เขาจะเป็นคนไม่เรียบร้อยแต่เขาก็สะอาด
อืม
เขาเป็นคนพูดจาไม่เพราะแต่เขาก็ไม่เคยด่าใคร
อ่า
เนี่ยมันมันจะมีแบบนี้ครับผมจะคิดว่า
ครับ
ไอ้คนอื่นที่มองว่าเขาแย่เขาแย่
ครับ
ทำไมผมเห็นแต่ข้อดีของเขา
อืม แล้วเริ่ม คบกันจริงจังและเปิดตัวกับที่บ้านของกันและกันเมื่อไหร่ยังไง
ก็พอหลังยี่สิบวันมาตูมกลับเยอรมันไปก่อนไปทำแบบไปคิดว่ายังไงดีต่อหรือไม่ต่อสามเดือนสี่เดือนเลยอะกลับไป
คือจะคือจะไปต่อด้วยกัน
คือจะคบกันต่อหรือจะเลิกเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่า เขาจะรับเราได้ทุกเรื่องไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้เจอพ่อเจอแม่เขาอะไรอย่างเงี้ยครับจนกระทั่งเรามีความรู้สึกว่าอ่ะลองดูก็ได้ ก็เลยกลับมาครับกลับมารอบนี้เปลี่ยนไปเลยไม่ได้ไม่ได้ไปเที่ยวยี่สิบวันกลับมาคือเข้าบ้านเลย
ที่บ้านมีพี่น้องกี่คนอะ
ผมมีน้องชายอีกหนึ่งคนครับ
อ่ามีสองคน
มีสองคนครับ
อ่าอยู่คน
ซึ่งน้องชายก็มีสะใภ้มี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 แฟนด้วยตอนนั้นอยู่ในบ้านเดียวกันแล้วตูก็เข้าไปอยู่อีกคนละชั้นกัน
เออ ครับ
<gasps> มงกุฎดอกส้มสตอรี่
โอ้ my มงกุฎดอกส้ม the gay story เออ
โหดมากตอนนั้นแบบหูยวางตัวไม่ถูก
ม แต่นี่น่าจะเรียกว่ามงกุฎดอกม่วงนะครับและและและนี่นะพอพอลงจากรถนะผมอยากเห็นซีนเนี่ยเดินเข้าไปในบ้าน ป้าหรือม้าอยู่ ไม่มีใครอยู่
เขาหลับกันหมดเขารอให้ทุกคนหลับ
โอเค อ่ะอ่ะก็ยังมีกลัวนะ
คือผมไม่ได้เตรียมทางบ้านเลยครับแต่เราคุยกันก่อนว่า
ว่า
วันหนึ่งอ่ะถ้าเราจะต้องเดินไปด้วยกันอ่ะเขาก็ต้องรู้อยู่ดีแล้วเขาก็บอกเขาพร้อมเราก็เลยจับมือกันเดินเข้าบ้าน
เอาสิ
วินาทีที่ก้าวเข้ามาในบ้าน
ตูมเก็บตัวอยู่ในห้องหนึ่งอาทิตย์
และพ่อแม่รู้ยังไงในที่สุด
ก็พาเขาลงมา ทานข้าวเย็นกับที่บ้านครับ
เกรงมากเพราะไม่มีใครคุยกับตูมเลย เขาเหมือนรู้แต่ก็ไม่ชัวร์
ก็ถามแล้วว่ามานอนตั้งกี่วันแล้ว
เขาก็ถามนะเราก็บอกว่ามาหลายวันแล้วแต่เราก็ไม่ได้บอกว่าแบบ
แล้วคุณบอกว่า แล้วเขาไม่สงสัย
เขาก็อ๋อโอเค
และหลังจากดินเนอร์ข้าวเย็นวันนั้นเกิดอะไรขึ้นต่อ
ก็ตุ้มก็ลงมาทานข้าวเลยเลยก็คือเขาก็ให้ความต้อนรับแบบโอเคเราเป็นแขก
อืม
ในฐานะแขกก็ลงมาได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันอยู่ได้กี่วันนะในฐานะที่เป็นแขก
อืมก็หลายวันอยู่นะจนกระทั่งพฤติกรรมเราไม่น่ารักเพราะว่าตุ้มต้องบอกก่อนว่าตุ้มเอาใจตัวเองแล้วก็ไม่ทำความสะอาดเสื้อผ้ากางเกงในแม่ก็ซักให้
และยังไงต่อ
ก็เราก็เริ่มเริ่มเป็นตัวเองมากขึ้นพอเราเริ่มเป็นตัวเองมากขึ้นอย่างเงี้ยงานการเราก็ไม่ได้ทำรายการเราไม่ได้จัดเราก็หงุดหงิดไม่มีอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยผู้ใหญ่เขาก็เริ่มมองเห็นว่ามันไม่น่ารอด
อืม
ครับ
แต่ก่อนที่จะรอดไม่รอดมันจะต้องมีเรื่องของผู้ชายคบกัน ได้ยังไงหรือเปล่าโดยเฉพาะลูกชายของ ของของบ้านหลังเนี้ยใช่ไหมเวมีการสนทนากับที่บ้านไหมครับในที่สุด
ไม่ครับ
ไม่เลย
ไม่ครับ จนกระทั่งทุกวันนี้ก็ยังไม่ไม่พูดกันเรื่องนี้ครับ
ไม่มีใครพูดเรื่องนี้กันเลย
ฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะแต่ว่า ยังไม่เคยคุยกันถึงวันนี้เลย
ใช่ครับ
ว่าแม่ครับตกลงอันนี้เป็นเกย์ไม่ไม่มีประโยคนี้เลย
ไม่มีแต่ทุกคนรู้ว่าตุ้มอยู่ในสถานะอะไรครับ
บางบ้านอาจจะรับไม่ได้ถึงขั้นที่ว่าลูกลูกต้องไปบำบัดหรือลูกต้องไปบวชหรืออะไรเงี้ยมีไหม
แม่เคยพูดอยู่เหมือนกันว่าแบบเออถ้าบวชได้ก็บวชนี่
ว่า
เป็นประโยคที่ เจ็บเจ็บครับว่า ให้ลูกไปบวชเถอะ
คุณเคยถามเขาหรือยังว่าเขาหมายความว่า
ไม่ถามครับ
ไม่แน่เราไม่แน่นะ
ครับ
สิ่งที่เราคิดผมว่าถ้าเจอแม่จะต้องถามว่าแม่วันที่แม่พูดว่าไปบวชเถอะแม่เขาอาจจะคิดว่า กลัวลูกต้องเครียดหรือเปล่ากับเรื่องราวทั้งหมดไม่ได้ว่าเรื่องของการคบผู้ชายนะ
อืม
ครับ
แต่อาจถ้าลูกไปบวชลูกอาจจะสบายใจหรือเปล่าไม่รู้สิแต่แปลว่าไม่ได้ไม่เคยถามแม่
ครับ
แต่มันยังฝังใจ
ครับ
เพราะคุณคิดว่าแม่หมายถึงว่าให้ให้คุณไป ออกจากบ้านนี้เหรอ ใช่ไหม
ครับ
คุณอยู่ในบ้านหลังนั้นสามปี
สามปีเต็มครับ
เสเพลกี่ปี
ก็สองปีเนาะ
สามปีเต็มแล้วเลย
โอ้ยไม่จริง
แล้วแล้วมันอยู่ได้ยังไงเวทำอะไรอ่ะแล้วเขาทำอะไรหากินยังไงใครเลี้ยงใครหรือว่าเกาะเขากินหรือยังไง
สามปีเต็ม ก็ ในเมื่อเราจะสู้อะครับ
ครับ
เราจะสู้เราก็ต้องสู้คำว่าสู้ของเราคือ ทำไงก็ได้ให้ผู้ใหญ่ยอมรับ ผู้ใหญ่ไม่มีทางมาเข้าใจเราหรอกครับว่าเราชอบกัน
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่เขาจะยอมรับคือเราคบกันแล้วอะพากันไปเจริญ
ครับ อืม
พากันแบบพากันไปข้างหน้า ไม่ใช่คบกันแล้วเราพากันลงต่ำให้คนอื่นเขาเหยียดหยาม
อืม
ให้คนอื่นเขาดูถูกอย่างเงี้ยครับ
อืมคุณผู้ชมต้องขอบอกว่าในค่ำคืนนี้นะฮะที่นั่งอยู่ต่อหน้าผมก็คือคู่รักที่ผมจะบอกให้เลยว่าเป็นคู่รักแห่งปีสำหรับวู้ดดี้เพราะเรื่องราวของเขาเนี่ยมันสะเทือนใจผมมากและสิ่งที่คุณจะได้ฟังต่อจากนี้ไปนะครับจะเป็นส่วน part สองเดี๋ยวจะมีสองและสามอีกเรื่องนี้ยาวมากนะดังนั้นเกิดมาคุยคืนนี้ไม่ต้องเปลี่ยนช่องไปไหนต้องฟังให้จบนะฮะเพราะถ้าฟังแค่นี้มันมันยังไม่ครบรสต้องฟังให้จบแล้วคุณจะ คุณจะเป็นแบบผมก็คือคุณอาจจะเสียน้ำตาในค่ำคืนนี้ แต่งงานกันหรือเปล่าตอนนั้น
ก็มีเล็กๆคือตูมอ่ะจะต้องคือบอกเขาตลอดเวลาว่าเนี่ยดูสิเพื่อนเขาไปมั่นกันที่ริมทะเล
ยังไง
ไปดูสิเพื่อนเขาไปริมชายหาดตุ๊ดทุกคนบนโลกใบนี้ต้องการให้ผู้ชายดีๆคนหนึ่งคุกเข่าต่อหน้าเราอุ้ยนี่หลับตานึกภาพ <laughs> แล้วก็มอบแหวนให้เราแล้วเป็นชายหาดแล้วก็เป็นคนเล่นไวโอลินแล้วเป็นนกพิราบบินนี่คือตุ๊ดทุกคนคิดอย่างนี้แล้วเราก็แบบว่าพยายามใส่หูเขาตลอดเวลาที่วูดดี้
คุณรู้ได้ไงว่าทุกคนคิดอย่างนี้
ไม่รู้แต่หนูคิดว่าตุ๊ดอย่างหนูว่าคนนึงอ่ะมันจะต้องเราจะต้องเขาจะต้องปฏิบัติเหมือนเราเป็นเจ้าหญิงคนนึงป้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบ
เออ อืม อืม ชนชน
อ๋อครับยังยังยังไม่มีไม่มีไม่มีนกพิราบเกิดขึ้น
อืม ตกลงไม่มี
แต่ได้มีการแลกแหวนกันครับ
ที่ไหนครับ
เอ็ม เค สุกี้
อ้าวโรแมนติกมาก
พี่วูดดี้รู้ไหมว่าวันนั้นหนูแบบฮะผู้ชายคนนี้เป็นอะไรคือเราไปนั่งกิน เอ็ม เค กันเพราะว่าพี่เวย์เป็นคนชอบทาน เอ็ม เค มาก
ครับ
นะครับเพราะว่าผมเป็นคนชอบกินอะไรแบบผักของร้อนๆตูก็ไปนั่ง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 กินเป็นปกติอยู่เขาก็บอกเขาเข้าห้องน้ำหายไปแล้วนางก็กลับมาแล้วตูก็อ่ะตูมลวกลวกสาหร่ายให้พี่หน่อยก็ลวกลวกปุ๊บแล้วเขาก็จับหยิบมือเราไปแล้วก็สวมแหวนเลย
โอ้
อ๋อนี่คือมันละใน เอ็ม เค ไหนนกพิราบฉันคือไปเป็นเป็น feel นี้
แหมแค่นี้ก็โอเคแล้วนะ
feel นี้ก็เลยถามบอกพี่เวว่าทำไมถึงไม่ทำเหมือนอย่างที่ตูมอยากได้พี่เวบอกว่าไอชายหาดทะเลนกพิราบแบบมันเป็นสิ่งที่ทำต้องจัดทำขึ้นมาเพื่อวันพิเศษแค่วันเดียวแต่ผมอยากให้ feel บรรยากาศทานการกินข้าวอย่างเงี้ยเรากินกันทุกวัน
ครับ
อยากให้มันเป็นวันพิเศษทุกวันอยากให้จดจำและตอนนี้เวลาที่เราไปกินข้าวด้วยกันไม่ว่าจะเป็นที่ เอ็ม เค ที่ไหนเราจะจำได้ว่าเรามีความสุขแบบนี้
แล้วก็อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆจนกระทั่งเข้าวงการ
ไม่ครับมันเลิกกันก่อน นี่ยังไม่ได้พูดรายการไหนเลยเราเลิกกันไปแล้วหนึ่งครั้งครับ
เลิกกันเพราะว่า
มันเริ่มถึงจุดอิ่มตัวดิพี่คือมันไม่มีอะไรพัฒนาครอบครัวเขาก็ไม่ได้มองเราดีขึ้นคือเขาไม่ได้มองเราแย่หรอกแต่เขาก็คือปล่อย
อืม
ตัวเราก็ไม่ได้มีการมีงานทำที่นี่ส่วนแบบเราก็เลยคิดว่าเราจะลองกลับไปกลับบ้านเราดีกว่ากลับเยอรมันดีกว่าก็เลยกลับไปก็เลยตัดสินใจเลิก
ช่วงนั้นแหละครับที่ผมบอกพี่วู้ดดี้ว่า ผมรู้แล้วแหละว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะมันไม่ใช่ความชอบมันเป็นความรักที่แท้จริงช่วงที่ เขาไม่อยู่ครับ
ตอนนั้นก็ไม่มีเขาอยู่ในบ้าน
ใช่ครับ
ความรู้สึกมันเปลี่ยนไป
มันเหมือนจิ๊กซอว์ภาพจิ๊กซอว์ที่มันต่อไม่ครบครับ
อืม
มันเคยเป็นจิ๊กซอว์ที่เต็มอยู่ตลอดเวลาถึงแม้มันอาจจะเป็นรูปที่ไม่สวย
อืม
คนอาจจะมองว่ามันเป็นจิ๊กซอว์ที่เป็นรูปตลกในสายตาคนอื่นแต่มันก็จะเป็นรูปที่สมบูรณ์
ครับ
แต่พอวันนั้นที่เขาออกมาครับจิ๊กซอว์มันเหมือนไม่ครบ
อืมแต่ว่ามันก็ไม่จบแค่นั้นนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าพอแยกทางไปแล้วคนหนึ่งอยู่ไทยคนหนึ่งเยอรมัน ผมว่ามันก็คงเป็นความคิดถึงอย่างมากนะคนเราอยู่กันสามปี ห่างกันไปมันมันจะหลอกตัวเองได้ขนาดไหนนะครับจนกระทั่งเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ตูมอยู่ที่นู่นตูมก็งานเริ่มดีขึ้นก็เริ่มอยู่ตัวขึ้นก็คิดว่าคงไม่ได้กลับมาแล้วแหละจนกระทั่งเราก็กำลังจะเซ็นสัญญาเหมือนแบบมีสัญญาทางทางละครมาละครเวทีมาแล้วก็จะเซ็นอยู่ต่ออีกห้าปีแบบไม่ได้กลับไปไหนเลยต้องอยู่ตรงนั้นห้าปีอะครับก็เลยคิดว่าเออเอาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งมีโทรศัพท์มาจากประเทศไทยเป็นเสียงเขา
อยากให้คุณผู้ชมตั้งใจฟังให้ดี เพราะในค่ำคืนนี้เรื่องที่เราจะนำเสนอเกี่ยวกับคู่นี้จะเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มาก
คือตูมไซโคเข้ามาตลอดอยู่แล้วตั้งแต่ที่เปิดใหม่ๆแล้วครับมันมีสถานที่บริการหนึ่งแถวจะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นแบบว่า windsurf อะ
เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเป็นเหมือนกับเซิร์ฟ
บอร์ดแบบเล่นแบบจำลองอะครับแล้วตูมแบบอุ๊ยสนยุคก็เล่นอุ๊ยชินชินวุฒิก็เล่น
อ่าเป็น เออ เออเท่จังเลย
ล่ำจังน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
จนกระทั่งพอเราเลิกกันเราแยกกันเรากลับประเทศเขาไปเล่น
ครับ
ให้เรา
ครับ
จริงๆเขาเล่า
กะจะเป็นโปรเลยหรือเปล่าหรือกะจะเล่ารูปหรือถ่ายรูปหรือว่า
ไม่ครับเพราะว่าเขาเล่าเขาพูดมานานแล้วครับแต่เราไม่เคยคิดจะไปแต่วันนั้นพอดีผมนัดเพื่อนไปคุยธุรกิจแล้วเพื่อนก็นัดที่เป็นสถานที่นั้นพอดี
ครับ
ก็เลยนั่งพอคุยธุรกิจกันเสร็จเรียบร้อยผมก็หันไปมองกระดานโต้คลื่นก็นึกถึง
อืม
ว่าตอนนี้คนที่เยอรมันเขาเคยพูดกับเราเนาะ
อืม
ว่าเขาอยากเห็นเราไปยืนอยู่บนกระดานโต้คลื่นเราได้ยินว่าเขาชอบเขาชอบคนที่เล่นเขาชอบผู้ชายที่ออกแนวสปอร์ตออกแนวผาดโผน
อืม
เราก็ถ้าเราเปลี่ยนตัวเองสักนิดมันก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนี่หว่าอย่างเงี้ยครับ
อืม หลังจากที่ขึ้นไปยืนประมาณไม่ถึงนาทีมั้ง
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับทุกอย่างก็เปลี่ยนไปนะครับคุณผู้ชมมะตูมก็ได้รับโทรศัพท์จากกรุงเทพเวโทรหาคุณและพูดว่า
ผมขยับอะไรไม่ได้เลยตูมผมกลัวคุณอยู่ที่ไหนผมกลัวจังเลยผมกลัวมากตูมตูมพี่รักตูมนะแล้วก็ว่าก็เป็นเป็นเจ้าหน้าที่มาเดี๋ยวจะส่งโรงพยาบาลนะครับเราก็ได้แต่ถามว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะเป็นอะไรอ่ะ
วินาทีที่คุณล้มลงไปนะครับโทรหามะตูมเสร็จผมอยากรู้ว่าแล้วคุณติดต่อโรงพยาบาลยังไงคือที่นั่นเขาช่วยไหมหรือว่า
อ่าผมขยับตัวไม่ได้เลยครับพี่
ให้เขากด
ครับ
ให้เขากดครับ
อ่ะโทรไปหาโรงพยาบาล
ครับ
และเขามารับเลยไหมหรือว่า
ไม่ครับ
เขาบอกว่า
เขาบอกว่ามีเงินสดสำรองก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เท่าไหร่เท่าไหร่
แล้วก็ แต่ละโรงพยาบาลเรียกไม่เท่ากันครับ
บางโรงพยาบาลเรียกเท่าไหร่ครับ
ห้าหมื่นมีแปดหมื่นมี
เดี๋ยวก่อนนะถ้าเกิดว่าวู้ดดี้เนี่ยวันนี้ล้มป่วยตรงเนี้ยถ้าทีมงานผมโทรเรียกโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด
ครับ
อาจจะเป็นไม่ได้โรงพยาบาลต้องถามก่อนเลยว่าผมมีเงินห้าหมื่นหรือเปล่าในกระเป๋า
ก็เป็นไปได้แต่ถ้าเกิดพี่บอกว่าพี่คือพี่วู้ดดี้เขาก็อาจจะมาเลย
ใช่ครับ
นี่คือเรื่องจริง
และตกลงได้ไปโรงพยาบาล
ได้ไปโรงพยาบาลครับเป็นโรงพยาบาลที่ห้าครับ
คุณบอกเขาว่าช่วยมารับหน่อย
ผมบอกทุกโรงพยาบาลครับว่าช่วยมารับหน่อยผมมีประกันผมมีอะไรผมพยายาม offer ทุกอย่างคือผมมีเงินมีอะไรทุกอย่างแต่ว่าเพียงแต่ไม่มีเงินสดณตอนนั้นเท่านั้นเอง
ครับ
เขาไม่มาจนกระทั่งโรงพยาบาลที่ห้ามาโดยไม่มีเงื่อนไขครับ
โรงพยาบาลนั่นคือ
โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทครับมาพร้อมทีมแพทย์และทีมพยาบาลสนามไม่เรียกร้องเอ่อเงินเลยไม่มาถึงคือดูแลอาการเราทุกอย่างครับ
ตกลงมันเกิดอะไรขึ้นหมอบอกว่าอาการที่เป็นคือ
กระดูกคอคู่ที่สามกับสี่ครับมันเคลื่อนไปทับไขสันหลังทำให้ตั้งแต่ระดับคอลงไปจนถึงปลายประสาทคือปลายเท้าไม่มีความรู้สึกครับ
และโอกาสรอดมีไหม
คุณหมอบอกว่ายิ่งช้าโอกาสฟื้นยิ่งน้อยครับ
ครับ
จนบางทีจนอาจจะเป็นอัมพาตไปตลอดชีวิต
ผมได้ทราบเรื่องราวความรักที่ยิ่งกว่าปาฏิหาริย์ของดีเจมะตูมครับในการพิสูจน์รักแท้กับแฟนหนุ่มคุณเวด้วยการยอมทิ้งอนาคตทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อกลับมาดูแลเวผู้ชายอันเป็นที่รักที่ประสบอุบัติเหตุเป็นอัมพาต
คือเขาจะโทษตัวเองตลอดว่าตูมไปหาแฟนใหม่ได้แล้วพี่
พูดอย่างนั้นด้วยเหรอ
ทุกวัน
ฮะ
พี่วูดดี้ตูมจะฟังฟังคำบอกเลิกจากเขา
เขาพูดว่าอะไรเขาพูดอะไร
ตูมเลิกหลอกตัวเองสักทีเถอะครับพี่พิการแล้ว
ปาฏิหาริย์ทำให้เวดีขึ้นหรือไม่คืนนี้ห้ามพลาดครับ